สื่อสเปนระบุ ลิโอเนล เมสซี่ แข้งชาวอาร์เจนไตน์รอรับรางวัลบัลลงดอร์ของเจ้าตัวเป็นสมัยที่ แปด หลังสื่อดังเผย มีคะแนนหลุดออกมาแล้ว การที่รางวัลบัลลงดอร์ได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั่วโลก เนื่องจากเป็นการยืนยัน ความสามารถของนักฟุตบอลที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดในแต่ละปี ซึ่งถ้าพูดถึงเมสซี่ การที่เขาพาทีมชาติ อาร์เจนตินาไปคว้าแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง จริงๆ ก็เป็นเรื่องที่แฟนบอลมากมายคาดหวัง และต้องการเห็น เนื่องจากฐานะและความสามารถของเขา แต่ในประวัติศาสตร์ยังไม่เคยได้แชมป์โลกสำหรับทีมชาติ ซึ่งก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ที่จะทำให้เขามีโอกาสยิ่งขึ้นในการได้รับรางวัลนี้ เมสซี่ และฮาลันด์ทั้งสองก็เป็นนักฟุตบอลที่มีความสามารถ และมีผลงานการยิงประตู ที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมาสำหรับฮาลันด์ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่น่าจะพูดถึง เมื่อเขาเป็นหัวหอกหลักในการพาแมนซิตี้ไปคว้าทริปเปิลแชมป์ แต่อย่างไรก็ตาม การที่สื่อกีฬาสเปนิชอ้าง ถึงผลคะแนนที่หลุดออกมา ยืนยันการคว้าโทรฟี่ของเมสซี่ นั้นก็ยังคงต้องรอดูในวันจริง ๆ ว่าผลจะเป็นอย่างไร แต่แน่นอนว่าการคว้าแชมป์โลก จะเป็นส่วนประกอบหลักในการตัดสินใจของคณะกรรมการแน่นอน